ดูยังช้าๆอยู่นะครับต้องเร่งกว่านี้ครับ ทางด้านของ M16 อ้าวโดนซ้ายหน้าอีกแล้ว แม่ คิดอะไรอยู่ครับอ้าว สมองมวย น้อยหน่อยแต่ว่าแข็งแรงแน่ครับ M16 บ้านแรมบ้าอ้าว ถ้าเร็วกว่านี้ต้องกดดันประตักทองคำเยอะๆครับไม่นั้นโดนเท้าซ้ายหน้าครับ กรรมการสมศักดิ์แยกมาอ้าวโดนมาอีกแล้วคุณเชษฐ์
ขยับมา ลงงัด มา เปิดชายโครงครับหักล้งมาบิดเหลี่ยมสวยครับลูกนี้
โอ ยเอาละ
มวยไทยครับ มีหลากหลายนะครับรุกรับหักเหลี่ยมพลิกบิด วางแข้ง เติมด้วยหมัดไปทีหนึ่งเอ้ามีซึม
โอ้ยโอ้ย
ไล่แขน พาเข้าเชือก เดอะเอาคืนตีด้วยขวาไปทีหนึ่ง
เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ M16 ล้มบ่อยๆนี่เรี่ยวแรงจะหดหายหรือเปล่าครับประตักทองคำมาครับ
อาจจะมีหมัดสักป้องป้องป้องต่อยท้องต่อยหน้ามาเป็นชุด โดนเสียบ ไล่มา ตัวเล็กก็ตีตัวใหญ่มันมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นครับดูอ่ะ แต่ว่ายังมีความพยายามอยู่ครับ M16 ต้องรัวครับ แหมมาทีละหมัดทีละนัดแบบนี้เอาต่อยหัวใจครับ แต่ลูกขวางหน้านี่
โอ
เอาเว้ยเอาละ
้ย ยวบเลยครับลูกนี้
เป็นไง
แม่ขวางหน้าป้ายหน้าแทงแล้วบิดนะครับ แม่
โอ้ย
อ่อนนอกแข็งในเหมือนกันครับทางด้านของต่อประตัก ประตักทองคำครับ ลูกศิษย์ของต่อประตักโดนมัด ต่อยอ้าวไม่มีช้อยเลือกมากแล้วครับ M16 โอ้โหได้หมัดเดียวเท่านั้นคุณพิเชษหลังจากนั้นก็โดนกระทุ้งเอากระทุ้งเอาครับ
ต่อยไปเป่าปากไปแล้วครับเอา ยังมีเวลาอยู่นะครับ หมัดขวา มันยังไม่เข้าจุดครับฮุกซ้ายจัวลม ขวาวืดไปห่างไปนิดนึง หมัดขวาถักทาก
แล้วไม่หนีด้วยนะครับประตักทองคำนี่ ปกติแล้วมวยเป็นต่อนี่ต้องถอยนะคุณพิเชษนี่ดันสู้เลยนะครับ
ดันสู้ล็อกใน
ดันสู้ไว้อ้าว
แล้วก็เผาเวลาไปด้วยนะครับ
ครับ
ไข่ท้องนี่
0947822954 หรือเจ๊ปุ๊ก
เอ้ย
0925562259 นะครับ ร้านไรโนช็อปปากซอยจุฬา 12 พร้อมรับ งานแบบตามตรงนะครับ แบบติดตามแบบลูกค้านะครับ สั่งเบอร์ไหนเบอร์นั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็เฮียหนึ่งได้นะครับ ก็อยู่ที่จุฬาปากซอยจุฬา 12 ครับ ร้านไลโนช็อปครับ
ไปติดตามนะครับ
บนเวทีนี้ก็
ไล่ต่อยแล้วคุณพิเชษจะโดนหรือไม่โดน
ก็ดูครับ
สงครามกันแม่กองเชียร์นั้นนั่งนิ่งสงบแล้วนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงของการปชสรายการมวยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ดูเกมการชกไปบนเวทีด้วยนะครับ กับอีกประมาณสักเกือบ2 นาทีครับ
พิษสัญญาเดชดอนชัยแล้วก็พัชระเนียมพา ไปทางฝ่ายแดงครับคุณเป๊กกี้ครับ
ประตักทองคำซินบีมวยไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ